สหรัฐอเมริกาอนุญาตให้นำเข้าส้มโอฉายรังสีของไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งสทน.พร้อมให้บริการฉายรังสีเต็มกำลังสูบในฤดูกาลปี 2567 นี้
มะม่วงเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งเราจริงๆแล้วนะเริ่มใช้แล้วก็ส่งออกไปประมาณตั้งแต่ 2007 แล้ว แต่นี้ว่าการส่งออกจริงเนี่ยมันไม่ได้มีมากเท่าไหร่นัก มันมีปัญหาอยู่หลายประการ เช่นมะม่วงที่ไปแล้วฉายรังสีแล้ว ทำเกิดการเน่าเสียที่ปลายทาง ก็เลยส่งออก พูดง่ายๆว่าเขาให้ส่งแหละแต่ส่งไปจริงๆก็ส่งไม่ได้ ก็เลยมีโครงการที่ตั้งขึ้นมาประมาณปี 2018 ที่บอกว่า ฉายรังสีแล้วฉายรังสีไม่ได้ทำให้มะม่วงเสีย แต่มันเกิดจากกระบวนการที่เราทำเรียกว่า post harvest กระบวนการหลังการเก็บเกี่ยว ดังนั้นเราก็เลยเอากระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยมารวมกับฉายรังสี มันออกมาผลเป็นว่ามะม่วงไปอเมริกาได้ อีกครั้งหนึ่งคือในปีประมาณ 2019 เนี่ยที่เราทำใช้ post harvest แล้วก็ฉายรังสีเนี่ยนำมะม่วงไปสหรัฐอเมริกา ครั้งนั้นจะส่งออกได้แล้วแหละแต่มันติดโควิดทำให้ต้นทุนสูงมาก อย่างที่บอกว่าเมื่อใช้ post harvest บวกกับเรื่องของการฉายรังสีเนี่ยมันยืดอายุมะม่วง จากประมาณ 6-9 วันขึ้นเป็นประมาณ 12-15 วันเลย ดังนั้นมะม่วงเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราส่งจริงส่งไปได้ทางอากาศ เพราะว่าเรื่อง shelf life เนี่ยเราเข้าเงื่อนไข shelf life ของเขา ส่วนเรื่องของส้มโอเนี่ย ไม่เคยมีมาก่อนจนกระทั่งเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาได้อนุญาตให้ไทยส่งออกผลไม้ชนิดที่ 8 คือส้มโอ อาจจะมีการส่งออกกันไปบ้าง ซึ่งอาจจะมีความเสียหาย เมื่อไปถึงปลายทางเหมือนกัน ดังนั้นเราก็เลยยื่นมือเข้าไป โดยวอชอยการสนับสนุนเรามา ทำวิจัยว่า จะ ทำการ รักษาส้มโออย่างไร ด้วยการทำ post harvest แล้วก็การฉายรังสีเนี่ยเพื่อให้ส้มโอของไทยไปวางที่ตลาดสหรัฐอเมริกาได้เนื่องจากเงื่อนไขของเขาคือการฉายรังสี เมื่อเราทดลองแล้วเนี่ย เรื่องการส้มโอเนี่ยปัญหาน้อยกว่ามะม่วงตรงที่ว่าส้มโอเก็บได้นานกว่า แต่ทีนี้ว่าสิ่งที่เราทดลองกันก็คือว่า ผลของรังสีเนี่ยมันมีต่อ รสชาติมีต่อเนื้อของส้มโอที่เราทานกันหรือไม่ ในที่สุดเราก็พบว่า รังสี 400 เกรย์ถึง 1,000 ที่เราฉายลงไปเนี่ยไม่เปลี่ยนคุณลักษณะของเนื้อเยื่อส้มโอภายในรสชาติไม่เปลี่ยนความหวานยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่รังสีเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการ พูดง่ายๆว่ากำจัดแมลง กำจัดไข่แมลงที่ติดไป ดังนั้นส้มโอสามารถไปตลาดสหรัฐอเมริกาได้ ซึ่งจะต่างจากมะม่วงนะ มะม่วงส่งได้เฉพาะทางอากาศปัจจุบันนี้มะม่วงไทยนะแต่ส้มโอสามารถส่งทางเรือได้ ต้นทุนของ มะม่วงในการส่งออกจะสูงกว่าต้นทุนของการส่งออกส้มโอเพราะส้มโอไปทางเรือ แต่ก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้เราเพิ่งทำการทดลองเสร็จ อยากให้ผู้ประกอบการส่งส้มโอและก็ม่วงไปสหรัฐอเมริกามากขึ้นเนื่องจากผลการทดลองออกมาแล้วว่ามันได้ผลดี
ตอนนี้มีกี่เจ้าคะ
ปัจจุบันเนี่ยมีพูดง่ายๆที่ผมเปิดเผยชื่อไม่ได้แต่ ที่ศูนย์ฉายรังสีเราเนี่ยมีอยู่พูดง่ายๆ 2-3 เจ้าเท่านั้นแหละที่มาฉาย มังคุดแล้วก็เริ่มส่งออกมะม่วงบ้าง แล้วก็ส้มโอ คิดว่าจะมีอีกไม่นาน ที่ฤดูส้มโอเปิดประมาณเดือนพฤษภา ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย ส้มโอมาแรงกว่าอันอื่นตรงที่ว่า ส่งเรือได้ ตอนที่ผมไปที่ฟิลาเดลเฟียครั้งก่อนพูดง่ายๆมีคน จองอยากให้ส่งให้ละ แต่ปัญหาของเราตอนนี้ มันไม่มีส้มโอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส้มโอส่งออกทางเรือได้แต่ขอให้เป็นหลังพฤษภา
ส้มโอพันธุ์อะไรคะ
ตอนนี้พูดง่ายๆที่เราเอาไปคือขาวใหญ่ ขาวใหญ่ก็พันธุ์ทองดี ซึ่งเขาสั่งเนี่ยเขาพูดตรงๆว่าเขาบอกไม่ออกหรอกเขาก็มองไม่ออกหรอกมองออกเฉพาะสี ดังนั้นถ้ามีเขาก็จะเลือก ที่ออเดอร์พูดง่ายออเดอร์ที่ผมรับเองอะไรรับเองในฐานะตัวแทนผู้ประกอบการ เขาต้องการทองดี แล้วก็ของ ขาวใหญ่ครับ
เอ๊ะแล้วอย่างมะม่วงเนี่ยคะเป็นพันธุ์อะไรคะ
มะม่วงแต่ก่อนเนี่ยเราส่งออกน้ำดอกไม้สีทอง แต่เมื่อเราไปเจอในตลาดจริงความต้องการ มะม่วงที่เรียกว่า Rainbow Mango หรือมะม่วงมหาชนกตรงนี้มีสูงมาก เพราะว่ากลิ่นมันดีกว่า แล้วก็รู้สึกว่าสารอาหารข้างในเนี่ยจะมีมากกว่า ดังนั้นตลาดอเมริกาที่เราต้องพุ่งเป้าจริงตอนนี้คือมะม่วงที่เป็นมะม่วงมหาชนก
อืมค่ะคู่แข่งมะม่วงเราคือ
ตรงนี้น่ากลัว คู่แข่งมะม่วงคือผมตัดประเทศแถบลาตินอเมริการวมถึงเม็กซิโกทิ้ง เพราะว่ามะม่วงอร่อยสู้เราไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องใช้รังสี มันส่งเข้ามาได้ใกล้กว่าแล้วก็ตลาดก็เป็นตลาดที่มะม่วงลูกละ1 เหรียญนะ ดังนั้นคู่แข่งเราจริงๆผมกลัวแล้วผมไม่อยากไปแข่งเขามากที่สุดคือเวียดนาม มะม่วงรสชาติใกล้เคียงของเรามาก พูดถึงมะม่วงอย่างเนี้ยรสชาติใกล้เคียงของเรามาก แล้วก็คนเวียดนามที่นู่นเยอะกว่า คนไทยในอเมริกาดังนั้นความต้องการบริโภคมะม่วงเขาเยอะมากผมอยากจะเปลี่ยนว่าแทนที่ไปบริโภคมะม่วงของเวียดนามให้หันมาบริโภคมะม่วงไทยดีกว่า นี่แหละคู่แข่งที่น่ากลัวคือเวียดนาม
คือตลาดผลไม้พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นตลาดของกลุ่มคนเอเชียที่อยู่ในอเมริกา
ใช่ครับ ตอนนี้ผมศึกษาตลาดดูค่อนข้างจะเยอะเลยนะ หลังจากทำโครงการนี้ ตลาดส่วนใหญ่ถ้าเป็นมะม่วงเนี่ย อย่างมะม่วงในตลาดจะกว้างกว่าตรงที่ว่า คนที่เป็นคนอเมริกันจริงๆก็ทานด้วย แต่ผลไม้อย่างเช่นส้มโออย่างเงี้ยตลาดตอนนี้ยังจำกัดอยู่ ในกลุ่มคนเอเชียไม่บอกไม่ใช่เพราะว่าเอเชียเนี่ยรู้จักของเราหมดเลย ดังนั้นถ้าจะเอาตลาดอเมริกันให้มากขึ้นเนี่ยมะม่วงจะดีกว่า แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันต้องใช้2ตลาดเสริมเพื่อจะให้ปริมาณส่งออกสูง
เมื่อบวกต้นทุนในการฉายรังสีแล้ว ราคาที่ปลายทางเนี่ยมันเป็นราคาที่สามารถแข่งขันกันได้ไหมฮะที่ยังตลาดอเมริกา
เราจะแข่งขันได้เฉพาะมะม่วงที่มาจากเอเชียด้วยกันเท่านั้น กับมะม่วงที่มาจากลาตินอเมริกาจากเม็กซิโกหรือมะม่วงที่ผลิตในฟลอริดาเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้เลย เพราะว่าของเขาไม่ต้องใช้
แล้วรสชาติหรือว่าราคา
รสชาติแต่รสชาติเราเหนือกว่าเยอะเลยแหละแต่ปัญหาคือราคาของเราสูงกว่าเยอะ
อันนี้พูดถึงมะม่วงสุกหรือดิบคะ
มะม่วงที่เราส่งไปปัจจุบันเนี่ยเป็นมะม่วงสุกไปถึงปลายทางแล้วสุก แต่ตลาดอีกอันหนึ่งที่ผมมองไว้เลยนะคือมะม่วงดิบคือมะม่วงเขียวเสวยตรงเนี้ย ว่าตลาดเขียวเสวยใหญ่มากในตลาดของกลุ่มคนเอเชียเวียดนาม แต่อย่างที่พูดว่า ของเราเขียวเสวยก็ยังไม่ได้ออกไปมากนะก็เลยอยากส่งเสริมตรงนี้ด้วย
ที่ไม่ออกไปมากเพราะอะไรคะ
รู้สึกว่าที่เราไม่ออกไปมากเนี่ยเคยสำรวจดู ไปได้ภาพพจน์มา มีการ สร้างภาพพจน์ที่ผิดๆว่ารังสีทำลายเนื้อมะม่วง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่มันอยู่ที่กระบวนการเก็บเกี่ยว ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยร่วมมือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดของมะม่วงที่เป็นเขียวเสวยแล้วก็มะม่วง มหาชนกครับ ถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยเราสามารถจะเข้าไปสู้ตลาดของคนเวียดนามได้ทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ